สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนวิธีใช้ YouTube Studio นะครับ ก็เป็นระบบหลังบ้านเป็นแอปพลิเคชันหลังบ้านของ YouTube ครับ ที่เขียนว่า ยู วาย ที Studio นะครับ อันซ้ายบนสุด ก็คือมันเป็นเอาไว้ดูข้อมูลสถิติหลังบ้านของยูทูบเบอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องผมนะครับ มี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ผู้ติดตามนะครับ แต่ว่ารายได้ก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ก็มีขึ้นขึ้นลงลงตามค่าโฆษณาแล้วก็วิวอะไรอย่างนี้ครับ มันก็ขึ้นกับปัจจัยหลายอย่าง แต่วันนี้เราจะมาสอนใช้เบื้องต้นนะครับ เข้าหน้าแรกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็น Analytics ก็คือเป็นสถิติโดยรวม ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ มันก็จะบอกว่า ยอดวิวในรอบ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาเป็นยังไง นี่ก็วิวยอดรวมผมอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย วิวนะครับ ในรอบ ยี่สิบสี่ วันที่ผ่านมา หรือว่าคิดเป็นชั่วโมงในการรับชมก็คือ สองร้อยห้า ชั่วโมง มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น หนึ่ง คนนะครับ รายได้โดยประมาณ รายได้โดยประมาณคืออะไร ก็คือรายได้ที่ได้จากค่าโฆษณานะครับ อันนี้ แล้วก็มีประสิทธิภาพของวิดีโอล่าสุดนะครับ ที่เราเพิ่งอัพไปเนาะ นี่ก็เป็นวิธีกดเครื่องคิดเลขที่ผมเพิ่งอัพไปเมื่อวานนะครับ มีระยะเวลาการดูเฉลี่ย หนึ่งจุดหนึ่งสาม นาทีนะครับ นี่ก็เป็นสามารถดู เนื้อหาที่เราอัพคลิปไป แล้วก็ความคิดเห็นที่เรายังไม่ได้ตอบนะ ความคิดเห็นมันก็จะขึ้นมาที่หน้าแรกนะครับ สำหรับความคิดเห็นที่เรายังไม่ได้ตอบนะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ผมยังไม่ได้ตอบนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีขึ้นอยู่กับว่าเราจะตอบคอมเมนต์ไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์ด้านลบก็ไม่แนะนำให้ตอบนะ ก็แล้วก็ไม่ต้องแบนก็คือปล่อยทิ้งไว้งั้นแหละ ทีนี้เราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าดูเพิ่มเติมตรงนี้นะ Analytics ดูเพิ่มเติมที่เขียนเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้นะครับ ดูเพิ่มเติม อ่า นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับ วิดีโอยอดนิยมของผมช่วงนี้ในรอบ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาก็จะเป็นเกี่ยวกับกดเครื่องคิดเลข Casio เอฟ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ที่ผมใช้เรียนตอนวิศวะไฟฟ้านะครับ อ่า ก็แต่ละคลิปก็มียอดดู หนึ่งพันหนึ่งร้อย วิว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วิว แล้วก็ประมาณ เก้าร้อย หกร้อย วิว ต่อคลิปนะครับ Real Time ตรงนี้คืออะไร Real Time ตรงนี้ก็คือในรอบ สี่สิบแปด ชั่วโมงล่าสุดจะมีคนดูวิวช่องของเรากี่คนนะครับ อันนี้ก็คือ สี่สิบแปด ชั่วโมง มีคนดู ห้าร้อยเจ็ดสิบ วิวนะครับ ก็แบ่งเป็นคลิปเครื่องคิดเลขทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนมานะครับ เราสามารถสไลด์ขวาได้เลยนะครับ สไลด์ลงมา เวลาในการรับชม นี้เป็นรอบ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาที่บอกตะกี้นะที่มี สองร้อยห้า ชั่วโมงนะครับ ผู้ติดตาม อันนี้ก็เหมือนหน้าแรกเลย ทีนี้ไม่ได้ดูที่คำว่าเนื้อหาตรงนี้นะครับ เนื้อหาตรงนี้ก็จะบอกภาพรวมว่ามีคนดูวิดีโอของเราจากอันไหนบ้าง ก็จะมีทั้งแบบวิดีโอที่เป็นวิดีโอความยาวตั้งแต่หนึ่งนาทีขึ้นไปนะครับ การไลฟ์สดหรือว่า stream สดนะครับ ก็มียอดดู สองร้อยยี่สิบเจ็ด วิว คลิป short หรือก็เป็นคลิปสั้นนะครับ ที่มีความยาวไม่เกินหนึ่งนาที มีคนดู ห้าสิบเอ็ด วิวครับ วิดีโอที่มาจากการค้นหาของ YouTube คิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีคนที่มาดูคลิปเนี่ย หาคลิปของผมเจอจากการค้นหาใน YouTube นะครับ นี่ก็มาดูผู้ชม ผู้ชมที่กลับมา สี่ร้อยยี่สิบ อายุ อายุของคนดูช่องผมส่วนมากจะเป็นช่วงวัยรุ่นนักศึกษานะครับ อายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ปีคิดเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีนะครับ คนที่มาดูช่องผมส่วนมากจะเป็นผู้ชาย หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง สามสิบเก้า แล้วก็ในรอบ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมามีคนติดตาม ผมแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากวิดีโอที่ดูทั้งหมดก็คือผู้ติดตามผู้คนที่เข้าเข้ามาดูคลิปอะมีคนติดตามแค่ สองเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ทีนี้มาดูที่รายได้นี่คือมีคนถามมาเยอะมากครับ เรื่องรายได้ ตอนนี้การสร้างรายได้ใน YouTube เราต้องมีอย่างน้อย สี่พัน ชั่วโมงในรอบ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไป รายได้โดยประมาณตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสามสอง ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าลดลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งปีเนี่ยผมได้รายได้มาประมาณ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่า รายได้โดยประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วันที่ผ่านมา อ้าว มันไม่ขึ้นให้เว้ย มันขึ้นแค่ เก้าสิบ วันที่ผ่านมาเดี๋ยวนะครับ มันไม่ขึ้นให้ อ่า แล้วก็มาดูที่วิดีโอที่ทำรายได้สูงสุดนะครับ ก็วิดีโอที่ทำรายได้สูงสุดในรอบ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาจะเป็น วิธีถอนเงินออกจากพอร์ตหุ้นนะครับ ก็ช่องผมก็จะเกี่ยวกับการ ศึกษาการ รีวิวชีวิตการใช้ชีวิตในมหาลัยหรือว่า สอนกดเครื่องคิดเลขแล้วก็ประสบการณ์การทำงานแล้วก็การลงทุนในตลาดหุ้นระยะยาวนะครับ ซึ่งวิวใน วิวพวกการลงทุนในหุ้นเนี่ยถึงแม้ว่าวิวมันจะน้อยแต่ว่าค่าโฆษณารายได้มันจะเยอะกว่า แต่ถ้าเป็นเครื่อง วิดีโอเครื่องคิดเลขเนี่ย วิวมันเยอะก็จริงแต่ว่ารายได้มันจะน้อยกว่าพวกวิวพวก คลิปที่มาจากการลงทุนในหุ้นนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน แหล่งที่มาของรายได้ก็คือ เป็นรายได้ที่คนดู ดูคลิปแล้วมีโฆษณาขึ้นนะครับส่วนรายได้ YouTube Premium หรือว่าการสมัครสมาชิก YouTube Premium ของคนดูนี่คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง ดอลลาร์ก็ถือว่าน้อยมาก ทีนี้พื้นที่ ค่าโฆษณาสูงสุดตาม ซี พี เอ็ม ก็ ที่ได้มากที่สุดก็จะเป็น จากประเทศโซนยุโรปนะครับเช่นสวีเดน สี่สิบแปด ดอลลาร์ อังกฤษ สหราชอาณาจักร สามสิบเอ็ด ดอลลาร์ อันนี้มันไม่ใช่รายได้ เพียวๆนะครับมันเป็นแค่ เป็นค่าโฆษณาที่เอเจนซี่ ลงโฆษณาในแต่ละประเทศที่คนดูมาดูคลิปผมเฉยๆฟังแล้วอาจจะงงเดี๋ยวทำคลิปแยกเรื่อง ซี พี เอ็ม อีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานแอป YouTube Studio มันเอาไว้ ดูข้อมูลหลังบ้านนะครับหรือว่าเราจะสามารถแก้ไขข้อมูลที่เราอัพคลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาที่เนื้อหาตรงนี้ แล้วก็คลิกที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับเนี่ย แก้ไขวิดีโอ เห็นไหมว่ามันก็จะแก้คำอธิบายได้ ระดับการแชร์ว่าเราต้องการแชร์ ให้แบบส่วนตัวหรือว่าเฉพาะคนที่มีลิงก์ดูได้เท่านั้น แล้วก็สำหรับใครที่เปิดสร้างรายได้แล้วก็สามารถ กด ให้มันเปิดสร้างรายได้หรือว่าเปิดการโฆษณาในคลิปวิดีโอของเรานะครับ แต่จริงๆเวลาผมอัพถ่ายวิดีโอเนี่ยผมจะใช้มือถือถ่ายหรือไม่ก็อัดจากหน้าจอโน้ตบุ๊กโดยใช้โปรแกรม โอ บี เอส ถ้าอัปโหลดจากมือถือผมจะตั้งเป็นแบบส่วนตัวก่อนแล้วค่อยไปตั้งค่าหลังบ้านใน YouTube Studio ในโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปอัปเดตด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ช่องผมสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ โดย จะมีแบบรายเดือน ห้าสิบ บาท เดือนละ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็เดือนละสองร้อยห้าสิบ บาท ก็ สมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ก็ผมจะได้มีซื้ออุปกรณ์มาทำคลิปเพิ่ม หรือว่าใครไม่สมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไร ขอแค่ดูคลิปผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ หรือว่าคลิกโฆษณาก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าโฆษณาขึ้นเวลาคนดูคลิป แล้วกดโฆษณาเนี่ย พวกยูทูบเบอร์ก็จะได้รายได้ค่าโฆษณาที่เพิ่มอีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบาย